สวัสดีครับพบกับภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับผมวันนี้เราก็จะมาแชร์ครับการทำขนุน ให้ลูกดกติดลูกง่ายๆนะครับ อยู่มาครึ่งชีวิตนะครับ เป็นสูตรของชาวสวนครับ เป็นสูตรของชาวสวนทำยังไงครับผมทำยังไงทำไมขนุนต้นนี้มันติดลูกครับมันติดลูกก่อนหน้านี้มันติดลูก แต่เราไม่ได้ทำสิ่งนี้ครับเลยครับ ก็เลยไม่เห็นลูกมันเลยครับผมนี่ฮะยังไม่เห็นลูกมันเลยครับความจริงเนี่ยครับเป็นหน้าขนุนปีนะครับลูกมันจะเต็มต้นเลยครับเนี่ย ลูกมันจะต้องเต็มต้นนะครับ นี่มันไม่ติดเลยครับเห็นไหมฮะนี่ฮะ ง่ายๆครับวันนี้เราก็จะมาทำขนุนให้ติดลูกง่ายๆฉบับชาวสวนนะครับฉบับชาวสวนอยู่มาครึ่งชีวิตเพิ่งรู้การทำขนุนให้ติดลูกโดย ไม่ต้อง ใช้ต้นทุน ไม่ถึงบาทครับผม ทำยังไงครับนี่ครับ อันดับแรกเลยครับ มันไม่ติดใช่ไหมครับผม เรามาตัดมันออกครับมาดูครับนี่ครับพวกกิ่งข้างๆนี่ครับมันไม่ติดครับ ตัดออกให้หมดครับผมนี่ฮะ เราไล่ออกให้หมดเราไล่ออกให้หมดครับทำให้มันโล่งให้มันโปร่งครับผม นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับ มันไม่ยอมติดลูกให้เราใช่ไหมเราก็ต้องเทคนิคง่ายๆของชาวสวนก็คือการ แต่งกิ่งที่มันเป็นกิ่งพันนี้ครับมันไม่ใช่กิ่งลูกมันออกให้หมดทำให้มันโล่งครับทำให้มันโล่งทำให้มันโปร่งแต่งมันจนฝ่ามันจะติดออกสาออกมาครับนี่ฮะนี่ฮะ เราจะพันนี้เราอย่าไว้ครับเราต้องตัดแต่งออกให้หมด นะฮะกิ่งไหนที่เราจะคิดว่าลูกมันจะติดแล้วนะครับ เราต้องเอาออกให้หมดนะฮะนี่ฮะ ทำกิ่งแขนงกิ่งเล็กๆกิ่งยอดออกให้หมดให้เพื่อมันเป็นให้มันเพื่อว่าให้มันสร้างตาดอกมันจะได้ติดลูกครับ นี่ฮะ นี่ครับผม นี่ครับนี่วิธีทำให้ขนุนติดลูกง่ายๆครับ อยู่มาครึ่งชีวิตครับไม่ต้องทำอะไรมากมายครับผม นี่พันนี้มันออกมาเป็นสาก็ตัดมันทิ้งไปครับ เนี่ยครับ เราแต่งโคนให้มันโป่งพันนี้ครับผม เดี๋ยวเวลามันแทงตาดอกขึ้นมาเดี๋ยวมันจะแทง เดี๋ยวเขาก็จะแทงดอกขึ้นมาเรื่อยๆครับผม ทำให้มันโป่งครับ ตอนแรกมันรกอยู่มันก็เลยไม่สามารถที่จะมันเป็นดอกใบพันนี้ฮะเนี่ย มันไม่สามารถที่เป็นตาดอกเราก็ต้องเปิดตาดอกมันไปเรื่อยๆให้ทำคือทำโคนให้มันโปร่งครับตัดกิ่งแขนงออกให้หมดครับเนี่ย ประมาณนี้ครับทำให้มันโปร่งครับผม แล้วมันก็จะติดลูกดกง่ายๆฉบับชาวสวนนะครับไปดูต้นที่เขา ทำเสร็จแล้วครับต้นนี้คือเก็บไว้ทำคลิปนะครับเลย ทำให้เห็นว่าถ้าเกิดเราไม่แต่งเนี่ยมันจะไม่ออกลูกจริงๆนี่ครับก่อนหน้านี้มันออกลูกไปแล้วนะเนี่ยนี่เห็นไหม เห็นไหมนี่ออกลูกไปแล้วแต่ชุดนี้เราไม่ได้แต่งมัน แล้วความจริงขนุนปีมันจะออกลูกง่ายแต่นี่มันไม่ออกเพราะเราไม่ได้แต่งมันเลยไม่ได้ออก นะไปดูที่ก็แต่งโคนโปร่งครับเห็นไหมฮะนี่คือการแต่งจากทำเปิดโคนโป่งมาแล้วนะเขาก็สามารถที่จะติดลูกเนี่ย นะนี่เราแต่งโคนเปิดโคนไว้นานแล้วนะ เขาก็ติดลูกง่ายๆครับ นี่คือที่เก็บผลผลิตได้นะครับคือ โคนเขาจะโปร่งอย่างนี้เลยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย คือต้นที่เก็บผลผลิตนะครับคือโคนจะโปร่งเห็นไหม เนี่ยขนุนเขาจะติดลูกเนี่ยคือโคนเขาต้องโปร่ง กิ่งน้อยๆมีฮะเนี่ยลูกจะติดประมาณนี้ครับผม นี่ฮะ เทคนิคทำขนุนให้ลูกดกติดลูกง่ายๆใครๆก็ทำได้ฉบับชาวสวนคือการตัดแต่งกิ่งให้มันโปร่งให้มันโล่งอย่างนี้ครับผม เราตัดไว้เรื่อยๆตัดทำกิ่งทำโคนพันนี้ไว้เรื่อยๆตัดแต่งไว้เรื่อยๆ และสุดท้ายมันก็จะดกแบบง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรมากมายครับผมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ไร่บัวน้อยด้วยนะครับ เพิ่งรู้ครับอยู่มาครึ่งชีวิตการทำขนุนให้ติดลูกง่ายๆคือการแต่งโคนครับผม